เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวสุภัทรา รสโสดา และนายศักดิ์สิทธิ์ สารมาศ นิสิตชั้นปีที่ 4 ภาควิชาศิลปการแสดง คณะศิลปกรรมศาสตร์ ขอนำเสนอผลงานสร้างสรรค์ด้านนาฏยศิลป์พื้นเมืองชุด เซิ้งแห่นางแมว
พิธีกรรมแห่นางแมวของชาวอีสาน เป็นพิธีกรรมที่จัดขึ้นเพื่อการขอฝน โดยเชื่อว่าฝนเป็นน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ที่เทวดาได้ประทานลงมาให้ หากปีใดฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล เชื่อกันว่ามีสิ่งผิดปกติหรือมีคนทำผิดศีลธรรมอันดี ชาวอีสานจึงต้องทำพิธีอ้อนวอนขอฝน โดยใช้แมวเป็นตัวประกอบสำคัญ ปัจจุบันพิธีแห่นางแมวเริ่มเลือนหายไปตามกาลเวลาสังคมที่เปลี่ยนไป ผู้สร้างสรรค์ผลงานได้เล็งเห็นความสำคัญ จึงได้นำมาคิดประดิษฐ์สร้างสรรค์เป็นชุดการแสดงเซิ้งแห่นางแมว เพื่ออนุรักษ์และยังคงไว้ซึ่งความเชื่อตามวิถีการดำเนินชีวิตของชาวอีสานสืบไป
ขอเชิญรับชมชุดการแสดงได้แล้วค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ผู้ข้ามามื้อนี้หวังเพิ่งนางแมว มานำกันเป็นแถวแห่นางแมวถวยฟ้า อย่าให้พวกผู้ข้าอย่ามีกรรมตามต่อ บาปและเวรหมู่นั้นให้หนีเว้นอย่ามี สิ่งที่เฮ็ดมื้อนี้เพื่อขอฝนจากทาน แถนอยู่ฟ้าจงประทานฝนหลั่งลงสู่พื้น ขอให้เขียวดาวดังประสงค์คืนแน่เด้อ สาธุ นางแมวเอ้ยขอเป็ดขอไก่ ขอบ่ได้ละขอฝ่าขอฝน ขอน้ำมนต์โหดแมวข่อยแน่ แมวตัวนี้มีแก้วในตา ขึ้นหลังคาลงมาบ่ได้ ลงมาได้ก็ขาบไก่แลนี้ ฝนบ่ตกเข้าตายเบิดปี คันฝนมีก็ยินดีส้มเตือน ตกลงมากับฝนตกลงมา ฝนบ่มากกับเขาหน้าตายแห้ง คันฝนแรงดินแห้งไงพง ฝนบ่ลงหน้าทงแห่งไง น้ำบ่ไหลป่าตายจนแห้ง ฝนบ่แห้งงัวควายแห้งจอย ตกค่อยๆก็ให้อ้อยเป็นลำ ตกแห้งๆก็ให้แต่งเป็นหน่วย เทลงมากับฝนเทลงมา เทลงมากับฝนเทลงมา